คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายโดยไพ่ยิปซี การอ่านดวงชะตาด้านความรัก ความสัมพันธ์ มาฟังสรุปภาพรวมดวงทั่วไป ซึ่งเป็นดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนใดคนหนึ่ง ซึ่งก็จะหมายถึงการอ่านไพ่จากพลังงานรวม บางเหตุการณ์อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ก่อนที่จะไปฟังฝากทุกคนกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอให้รับพลังงานบวกกันทุกท่านสำหรับพลังงานที่เป็นด้านลบให้ใช้สำหรับการเตือนสติของเจ้าชะตานะคะ เอาละค่ะมาดูเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาบ้าง มีทิศทางแนวโน้มเป็นอย่างไร และด้วยความรวดเร็วในการอ่านไพ่และคลิปจะไม่ยาวจนเกินไป ทางช่องได้ตัดการสับไพ่ออก เพื่อที่จะได้รับฟังคำทำนายกันได้เลยนะคะ การอ่านไพ่จะเป็นในลักษณะของอดีต ปัจจุบันและอนาคต สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ราศีกันย์ ราศีปลายธาตุดิน ราศีแห่งนางฟ้าที่ต้องการความรักที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบที่แสดงออกด้วยการกระทำและคำพูด เริ่มต้นจากไพ่ในอดีต เจ้าชะตาจะรู้สึกเหนื่อย ค่อนข้างที่จะแบกรับสถานการณ์บางอย่างอยู่ มีเหตุการณ์ที่เพิ่งจะจบลงไป กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการนิ่งเงียบหรือการทะเลาะ ความผิดหวัง ความเศร้าเสียใจ แต่พลังงานก็ยังจะมีความคิดถึงนึกถึงอยู่ ความทรงจำที่ดี เรื่องราวยังคงหวนคิดถึงสิ่งนั้นอยู่ มีพลังงานของการรอคอย การคิดพิจารณาปัญหาต่างๆ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ว่าสิ่งที่ทุ่มเทนั้นได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้บ้าง อะไรดีๆที่เคยทำให้ไปได้คืนกลับมาไหม ทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาว่าคุ้มค่าไหมกับการที่ทุ่มเทไป แล้วอนาคตจะเป็นเช่นไร จะดำเนินไปยังไงต่อ และสำหรับพลังงานในปัจจุบัน พลังงานช่วงนี้อาจจะทำให้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง เพราะในช่วงนี้ในทางโหราศาสตร์ จากดาวพุธ ดาวแห่งความคิด สติปัญญา การสื่อสารที่เป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกันย์ กำลังโคจรวิปริต พักมนในเขตราศีเมษ ที่มีดาวอาทิตย์ ดาวมฤตยู พระราหู และดาวพฤหัส ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งคู่ครอง ร่วมสถิตอยู่ด้วย ขณะที่ดาวศุกร์ ดาวแห่งความรัก ความสุข ก็โคจรตามมาสถิตร่วมกับดาวอังคารในเขตราศีเมถุน ทำให้ในคู่ที่มีประเด็น บางคนที่มีอุปสรรคในเรื่องของระยะทาง ความห่าง ความคิดเห็นแตกแยก ความขัดแย้ง คำพูดที่ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน และในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับความผิดพลาดของตนเอง การพูดจา การสื่อสาร การขอปรับความเข้าใจกับคนรักคู่ครอง การกลับมาขอโอกาส การให้อภัย ก็อยู่ที่เจ้าชะตานั้นจะตัดสินใจ เพราะบางทีเจ้าชะตาจะมีความรู้สึกน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมา กับการที่เขาเคยให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าเจ้าชะตาเอง ดังนั้นในการตัดสินใจนั้นต้องมีสติให้มาก เพื่อก่อให้เกิดสิ่งต่างๆนั้นในทางที่ถูกที่ควร พลังงานในฝั่งของเขากำลังมีการตัดสินใจ ความพยายามในการเริ่มต้นใหม่ หรืออีกฝ่ายพยายาม แต่อีกฝ่ายพอแล้ว เพราะจะมีภาพความทรงจำเก่าที่มันค้างคาทำให้นึกถึงอยู่ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โดนกระทำเจ็บมาเยอะ ก็จะรู้สึกอิ่ม มีความคิดที่ตัดจบกับความรักความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง บางทีจะมีโอกาสเล็กๆที่จะมีการติดต่อกลับมา การติดต่อของใครบางคน โดยที่เจ้าชะตาอาจจะไม่มีความคาดหวังแล้ว ไม่คิดว่าเขาคนนั้นของคุณจะติดต่อกลับมา เพราะก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นมีปัญหา เกิดการนิ่งเงียบ ไม่ฝ่ายคุณก็ฝ่ายเขาทำให้เจ้าชะตาค่อนข้างที่จะแปลกใจ การแสดงออกถึงความจริงใจจริงจัง ไม่ใช่แค่การพูดขอไปที ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ รักที่กำลังมีปัญหาได้พบทางออก ความจริงใจเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงและได้รับโอกาสนั้นกลับคืนมา ได้เริ่มต้นรักกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง คู่ที่มีความรักที่ดีต่อกัน ทั้งคู่ก็จะมีความโรแมนติกมากขึ้นอีกด้วย สำหรับในคนโสดนั้น จากการงาน ภารกิจที่กำลังกระทำ ก็จะเป็นโอกาสได้พบรัก เจอคนที่ถูกใจก็ได้เช่นเดียวกัน การแสดงออกถึงความจริงใจ ตั้งใจ จะสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ จากคนคุยเป็นสถานะแฟนได้ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นของคุณ คนที่มีอิทธิพลสามารถเป็นได้ในทุกราศี แต่พลังงานที่เด่นคือราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีตุล พลังงานของคนเก่า มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับลัคนาราศีกันย์ สำหรับคนโสด ใครที่กำลังแอบชอบใครอยู่ ก็สามารถที่จะสานต่อความสัมพันธ์ รวมถึงในช่วงนี้ คุณก็จะมีเกณฑ์เดินทาง และอาจจะพบเจอคนที่ถูกใจด้วย สำหรับคนที่มีคู่รักนั้นอาจไม่ค่อยมีเวลาให้กันบ่อยในช่วงนี้ แต่ก็ยังมั่นคงและซื่อตรงในความรักที่มีให้กันอยู่ตลอด ดังนั้นการหมั่นโทรคุย หรือการทักแชทกันให้มากขึ้น รวมถึงการหาเวลาดีๆไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อกระชับความรักความสัมพันธ์ให้รักกันมากขึ้น สำหรับคู่ที่มีประเด็นการปล่อยวางในทุกๆอย่าง ให้ดำเนินไปตามธรรมชาติและสถานการณ์นั้น จะช่วยทำให้อะไรต่างๆได้กลับมารักษา และจะสร้างความสมดุลให้กับเจ้าชะตา มีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิดในสถานการณ์นั้นๆ เสริมเรื่องโชคลาภหรือการเงิน และตัวแทนของความรัก เสริมเรื่องการงาน การเงิน ให้ลงตัวมากยิ่งขึ้น ด้วยเบอร์มงคล ในท้ายคลิปจะมี คิว อาร์ Code สำหรับการติดต่อ สามารถสแกนเข้ามาสอบถามได้ เฉพาะเรื่องเบอร์โทรศัพท์เท่านั้นนะคะ ผู้ที่ดูคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดี ขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ กัลยาณมิตร เพื่อนที่ดี มี partner ดี ธุรกิจดี ขอให้ผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้ ด้วยสติปัญญาแสงสว่างนั้นจงเกิด ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆมิติของชีวิต ขอให้จักรวาลจัดสรรมาในเรื่องที่ดี อัปเดตดวงก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ฝากทุกคนสนับสนุนช่องด้วยการกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่าน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สุขสมหวังสำเร็จ สวัสดีทุกท่านค่ะ